สวัสดีครับ พบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทาง หวยฮานอยวันนี้กับสรุปผลฮานอยช่วงเย็นๆหลังฮานอยออก ประมาณทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะครับ <coughs> เสียงก็เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนวันนี้เราจะมาสรุปผลฮานอยว่าจะแตกอีกไหมมาดูกันนะครับ ผลฮานอยรอบเฉพาะกิจออก สี่สามศูนย์ กับ สองสี่ พิเศษ แปดสองหก กับ สองหนึ่ง ปกติออก สี่ศูนย์ศูนย์ กับ หกเจ็ด แล้วก็ วี ไอ พี ออก เก้าหนึ่งหนึ่ง กับ หนึ่งเก้า เนาะมาดูกันครับ เชฟหนุ่มให้ไปเด่น เด่นศูนย์ เด่นหนึ่ง เด่นหก เด่นแปด นะครับ <coughs> ก็มาดูรอบเฉพาะกิจ สี่สามศูนย์ กับ สองสี่ ศูนย์ สามศูนย์ ไม่มีครับ มีแต่ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า เข้าแต่ศูนย์ตัวเดียวนะครับ ดู ตัดเจาะให้ไม่เข้า สองสี่ ก็ไม่เข้า ชุดนี้ไม่เข้า อ่า ชุดพิเศษออก แปดสองหก กับ แปดสองหก กับ สองหนึ่ง สองหก มีไหม ไม่มี สองหก เข้า สองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ สองหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ แต่ตัวนี้วิ่งลูดที่ศูนย์ เชฟหนุ่มให้วิ่งลูดที่ศูนย์นะครับ ใครวิ่งลูดศูนย์ก็เข้านะครับ อ่า ส่วนปกติออก สี่ศูนย์ศูนย์ กับ หกเจ็ด เข้า ศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวเบิ้ล ศูนย์ศูนย์ หกเจ็ด ตรงๆนะครับ หกเจ็ด หกเจ็ด ตรงๆนะครับ ส่วน วี ไอ พี ออก เก้าหนึ่งหนึ่ง กับ เก้าหนึ่ง มีแต่ หนึ่งแปดศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่ง เข้าอีกนะครับ เข้าตัวเบิ้ลชุดเบิ้ลนะครับ หนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่ง ไม่เข้า วันนี้ชุดสามตัวไม่แตกนะครับ แตกเฉพาะสองตัว หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ หกเจ็ด ตรงๆ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง ตรงๆ แล้วก็ สองหนึ่งหนึ่งสอง ตัวกลับนะครับ ก็ยังแตก เชฟหนุ่มก็บอกแล้วใครชอบชุดไหนก็จับไปเลยครับ ชุดนั้น ก็ยังแตกนะครับ ชุดนี้ก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ตามเชฟหนุ่มนะครับ วันนี้รู้สึกว่า เอฟ ซี จะเข้ามาชมกันเยอะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เชฟหนุ่มภูทรนะครับ แล้วพรุ่งนี้เชฟหนุ่มจะลงให้แต่เช้าเหมือนเดิมครับ สูตรมัดรวมสี่นอยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาสูตรหวยที่ออกนะครับ ไปคิดคำนวณพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ กับวันที่ ยี่สิบห้า แนวทางหวยฮานอยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็ขอยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้าแตกด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ